สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของ มิวสิคเดอะซัน นะคะ วันนี้มิวจะมาทำนายดวงภาพรวมในช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด ให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ได้รับชมรับฟังกัน แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าการดูดวงในวันนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวม ไม่ได้เจาะจงดวงใครเพียงดวงเดียว เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งตรงและไม่ตรงบ้าง คำทำนายไหนนะคะที่ตรงให้คุณนำไปปรับใช้ไม่ว่าจะดีหรือว่าไม่ดีนะคะ ส่วนคำทำนายไหนที่ไม่ตรงให้ปล่อยผ่านได้เลย นั่นแปลว่าไม่ใช่ดวงของคุณค่ะและถ้าใครนะคะอยากจะเช็คดวงส่วนตัว เดี๋ยวมิวใส่ข้อมูลไว้ให้ด้านบนนี้นะคะ สามารถทักมาหาได้เลย แล้วก็ใครที่ผ่านเข้ามาพบเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้มิวด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะ อ่ะ เรามาเริ่มสับไพ่ไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็เราจะเลือกไพ่ทั้งหมด สิบ ใบให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะ เพื่อที่จะดูว่าดวงของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนะคะปี สองห้าหกเจ็ด นี้เนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใบแรกนะคะ สำหรับชาววันจันทร์ทุกท่าน ต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย ดวงชะตาของคุณยังคงเหน็ดเหนื่อยอยู่นะคะ ยังคงต้องแบกรับปัญหาหลายอย่าง โดยเฉพาะคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวาร ลูกน้อง คนในครอบครัว พ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือใครก็ตามที่อยู่ใกล้ตัวคุณในตอนนี้ค่ะ ตัวคุณเนี่ยต้องแบกรับ แล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลเขารับผิดชอบเขาไปตลอดทั้งเดือนเลยนะ และในช่วงนี้เนี่ยคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเดิน เดินไม่สะดวกนะ ตัวคุณเนี่ยก็ต้องคอยแบบ แบ่งเวลามาดูแลเขานะคะ หรือว่าต้องหาช่วงจังหวะค่ะ พาเขาออกไปพบหมอนะ ไปดูแลสุขภาพของเขา ส่วนตัวคุณเองเนี่ย สภาพจิตใจต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ เป็นช่วงเดือนที่เหนื่อย แล้วก็คอยที่จะกังวลถึงคนอื่นเขาไปซะหมดนะ เออ อาจจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ เอาตัวเองเป็นหลักก่อนด้วยนะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกเฟล รู้สึกไม่มีความสุขอะค่ะ มันจะส่งต่อไปหาผู้อื่น แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงได้ เพราะฉะนั้นชาววันจันทร์ทุกท่านนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณต้องให้ความสำคัญกับตัวของคุณเองก่อนนะ รู้สึกเซ็ง รู้สึกเบื่อ รู้สึกท้อ รู้สึกไม่โอเคเนี่ย ให้สลัดความรู้สึกเหล่านี้ทิ้ง ลองออกไปหากิจกรรมใหม่ๆทำนะคะ อย่าเป็นห่วง อย่าเป็นกังวลคนอื่น คนรอบข้างมากเกินไป ห่วงตัวเองด้วยนะคะ ชาววันจันทร์ อ่ะ ใบถัดมา ในตำแหน่งที่สองนะคะ เป็นในเรื่องของการเงิน มิวมองว่าดวงการเงินของชาววันจันทร์ในช่วงนี้ค่ะ จะหมดไปกับเรื่องของค่าเดินทางเห็นไหมคะ มีเกณฑ์การเดินทางอยู่บ่อยครั้งมากเลยนะ อาจจะเป็นการเดินทางแบบเร่งด่วน หรือว่าเป็นการเดินทางที่แพลนเอาไว้แล้ว แล้วคุณก็เต็มใจที่จะไปนะ มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยต้องวางแผนในเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางให้มากขึ้น ค่ารถ ค่าโดยสารนะคะ ค่าน้ำมันต่างๆเนี่ยวางแผนในเรื่องเหล่านี้เพิ่มเติมไว้ด้วยนะ ช่วงแต่ก่อนนี้อาจจะแบบไม่ได้เยอะเท่าเดือนนี้อะค่ะ แต่ว่าเดือนนี้ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นก็ให้เตรียมตัวในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมไว้ด้วย แล้วก็ใครนะคะที่กำลังรอคอยเรื่องเงินก้อน มีแนวโน้มที่เงินก้อนเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาคุณ และตัวคุณเองเนี่ยก็พร้อมที่จะลุยออกไปเพื่อไปหาเงินมากมายที่จะเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ดวงการเงินมิวมองว่าอยู่ในช่วงที่คุณเนี่ยจะมีแรงผลักดันในการหาเงินมากขึ้น หรือมีโอกาสมีการ support เห็นไหมคะ คุณไม่ได้ไปคนเดียว คุณมียานพาหนะที่พาคุณไปให้ถึงจุดมุ่งหมาย เพราะฉะนั้นการเงินของคุณในช่วงนี้มิวมองว่าประคองได้นะ แล้วมันจะมีโอกาสใหม่ๆ มีโอกาสที่คุณเนี่ยเข้าหาเงินนั้นนะคะได้ง่ายมากขึ้น เออ แล้วก็ถ้าใครนะอยากจะออกรถนะ สามารถทำได้ด้วยนะ แต่ก็วางแผนให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างใบแรกที่ขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายจากส่วนอื่นเยอะอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเงินของคุณนะคะ มีความคล่องตัวดีอยู่แล้ว หรือว่าวางแผนทุกอย่างไว้ดีแล้ว อยากจะมีรถเพิ่มนะคะ อยากจะมีรถใหม่ก็สามารถที่จะดำเนินเรื่องภายในช่วงสิ้นเดือนนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ใบถัดมาในตำแหน่งเกี่ยวกับเพื่อนพ้องบริวารคนรอบข้างนะ ในช่วงนี้เนี่ยตำแหน่งเพื่อนคุณค่อนข้างดีเลย คุณจะได้พบเจอมิตรภาพที่ดีนะคะ พาคุณไปสังสรรค์ พาคุณออกมาจากความรู้สึกหดหู่ใจนะ เออ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่ามันยิ้มได้ คุยกับเพื่อนแล้วมีความสุขมากขึ้น หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่คนเดียวมาตลอดค่ะ ในช่วงนี้คุณจะได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี เขาจะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เพราะฉะนั้นมิวมองว่าเรื่องเพื่อนคนรอบข้างเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะคะ ถัดมาในตำแหน่งเกี่ยวกับที่พักอาศัย อ่ะ ช่วงนี้อยู่บ้านแล้วน่าจะรู้สึกเบื่อนะ มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอยู่แล้วมันหงุดหงิด อยู่แล้วมันเครียด มันไม่มีความสุข ชาววันจันทร์อาจจะต้องลองหาเวลาออกไปเที่ยว ออกไปรับพลังงานใหม่ๆบ้างนะคะ อย่าอยู่แต่กับที่เดิมๆ พลังงานเดิมๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันเพลีย มันไม่มีความสุขนะ ลองหาเวลาออกไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่มีครอบครัวนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ด้วยในช่วงนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินของเขานะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องใช้ไม้เท้าค้ำนะคะ หรือมีเครื่องช่วยพยุงเนาะ ช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะแขนขาไม่ค่อยมีแรง หรือว่าเดินทางแล้วมันมีโอกาสสะดุดหกล้มนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้หันมาดูแลในส่วนนี้เพิ่มเติมนะ ถัดมานะคะ ในตำแหน่งต่อไป ในอนาคตข้างหน้าของคุณเนี่ยมิวมองว่ามันจะมีเรื่องดีๆรอคุณอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณนะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือก เห็นไหม คุณจะลังเลใจว่าเฮ้ยคุณจะทำอะไรก่อนดี อะไรที่มันควรจะ เริ่มดำเนินการก่อนก็ให้คุณโฟกัสไปที่สิ่งนั้นก่อนนะคะ อะไรที่มันเข้ามาแล้วคุณสามารถทำได้มากที่สุดก่อน คุณก็ลงมือทำในส่วนนั้นไปก่อน มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้เลือกแล้วนะคะ จากที่แต่ก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าโอกาสมันไม่ค่อยเข้าหาคุณ แต่ว่าในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้คุณจะได้หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง หรือสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าทำได้มากที่สุดนะคะ เลือกสิ่งนั้นมาทำ มันจะต่อยอดให้คุณเนี่ยมีโอกาสเติบโตหรือว่าทำอะไรได้อีกมากมาย และในตำแหน่งนี้นะคะ ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆนะคะ ที่คุณกำลังอยากจะเริ่มทำ มันมีโอกาสทิศทางที่ดี ขอแค่คุณเนี่ยต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็หาโอกาสในการเรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติม เอามาเป็นแนวทางในการปรับใช้นะคะ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ อ่ะ ถัดมาในตำแหน่งเกี่ยวกับปัญหาช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาค่ะ มิวมองว่าไม่ว่าปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการเงิน ปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว หรือปัญหาที่มันคาราคาซังมา คุณจะสามารถทำทุกอย่างให้มันคลี่คลายได้ เออ แต่ว่าคุณจะทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ ปัญหาของคุณในตอนนี้คุณจะแก้ทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเอง จะไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าหยิบยื่นโอกาสอะไรที่เอามาแก้ปัญหาให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องหนักแน่นและลงมือทำแก้ไขทุกอย่างเนี่ยด้วยตัวเองแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไป ซึ่งไพ่แปดเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องลงมือทำนะคะ ปัญหาของคุณเนี่ยแค่คุณคิดอย่างเดียวอ่ะมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ คุณต้องรีบลงมือทำภายในเดือนนี้นะคะ ปัญหาทั้งหมดที่มันคาราคาซังที่มันมีอยู่มันจะทุเลาเบาลงไปได้นะคะ ถัดมานะคะในตำแหน่งเกี่ยวกับคู่ครองคนรักสำหรับคุณนะคะ ถ้ายังโสดอยู่เนี่ยมิวมองว่าคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน ภาระหรืออะไรต่างๆที่คุณแบกรับเอาไว้อะค่ะ เยอะเป็นพิเศษ เลยยังไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆ หรือว่ายังไม่ได้ออกไปรับพลังงานใหม่ๆจากคนที่เขาพร้อมจะเข้ามาสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยอาจจะยังโสดต่อไปนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาให้ได้พูดคุยแต่ตัวคุณเองเนี่ยยังรู้สึกว่ายังไม่โอเค ยังอยากแบบว่าเปิดใจให้กับคนอื่นเรื่อยๆไปก่อน เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนพูดคุยเข้ามาเยอะขึ้น แต่คุณจะยังไม่ตกลงปรงใจกับใคร หรือถ้าหากว่าคุณนะคะ คุยมานานและอยากจะตกลงปรงใจกับคนคนนี้ มันอาจจะมีบททดสอบเข้ามานะคะ ทำให้ความรัก การสมหวังในเรื่องความรักเนี่ยมันยืดเยื้อออกไป เพราะฉะนั้นก็ให้ทำใจไว้นิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไปกดดันตัวเองมาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีที่สุด ส่วนใครนะคะที่มีคนรักมีคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้เขาเองก็แบกรับภาระทุกอย่างเนี่ยไม่แพ้ไปกว่าคุณเลยนะคะ เขาเองก็พยายามที่จะแบ่งเบาตัวคุณออกมาบ้างเนาะ ภาระต่างๆที่คุณแบกรับเอาไว้ เขาอยากที่จะช่วยให้คุณเนี่ยหายเหนื่อยหายเครียดนะคะ อยากจะเป็นพื้นที่ปลอดภัย อยากจะเป็น safe zone ให้กับคุณ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยพยายามหาเวลานะคะ อยู่ด้วยกัน ทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะ เห็นไหม ตัวคุณก็แก้ปัญหาของคุณ ตัวเขาก็พยายามแบ่งเบาภาระออกมานะคะ มันเลยทำให้ทั้งคู่อะโฟกัสอยู่แต่กับปัญหา อยู่แต่กับหน้าที่การงาน การหาเงิน การเคลียร์ปัญหาต่างๆ และไม่ค่อยมีเวลาด้วยกัน เพราะฉะนั้นหาเวลาอยู่ด้วยกัน ออกไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศร่วมกันนะคะ จะช่วยให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ใบถัดมาในตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางกันบ้าง ไพ่เขาขึ้นแบบนั่งอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วก็มองนะ มันมีฟีลลิ่งแบบว่าพยายามอยากจะวางแผนออกเดินทางอ่ะ แต่ว่ามันก็เป็นฟีลแบบ เดี๋ยวอยากจะเดินทาง เดี๋ยวไม่อยากจะเดินทาง เออ มันเอาแน่เอานอนกับสภาพจิตใจไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยจะมีอารมณ์แบบไบโพล่านิดนึง คือวันเนี้ยอยากจะไปวางแผนไว้แล้ว แต่วันพรุ่งนี้ดันกลายเป็นว่าไม่อยากไปแล้ว อ่ะ มันจะเป็นฟีลแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเดินทาง มิวแนะนำว่าให้ออกเดินทางเลย เพราะอะไร การที่คุณอยู่กับที่บ่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก หมดแรง หมดพลัง ทั้งพลังกายพลังใจนะคะ แล้วมันจะรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าวางแผนอะไรไว้แล้วค่ะ ให้เดินทางออกไปเที่ยว ออกไปทำตามแผนที่คุณวางเอาไว้ อาจจะเป็นในช่วงระยะใกล้ๆบ้านก่อนก็ได้ค่ะ ยังไม่ต้องไปเดินทางพักค้างแรมอะไรนะ เราก็เอาเท่าที่เรารู้สึกว่าเป็นตรงกลางมากที่สุดอะค่ะ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น ซึ่งการเดินทางของคุณอาจจะมีในส่วนของความจุกจิกวุ่นวาย ความคิดความกังวลที่คุณสะสมไว้อะค่ะ ในการเดินทางมันอาจจะไม่ได้สนุกเต็มร้อย แต่มิวมองว่ามันก็ได้ผ่อนคลายมากขึ้นนะ การเดินทางทุกอย่างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ราบรื่นดีค่ะ ในส่วนของสุขภาพอยากให้ระวังในเรื่องของการนั่งนะ เราอาจจะมีปัญหาในส่วนของอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ชาตามขาตามช่วงคอบ่าไหล่หลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็หาเวลาออกมายืดเส้นยืดสายบ้างเนาะ ปรับพฤติกรรมการทานอาหารนะคะ จะช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะ อ่ะ ต่อมานะคะ ในตำแหน่งเกี่ยวกับความสำเร็จ ไพ่บอกว่าตัวคุณนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้โดดเด่นมาก เพียงแต่คุณเนี่ยจะต้องวางแผนนะคะ จัดสรรทุกอย่างให้ดี ควบคุมนะคะ เวลาควบคุมในด้านของสภาพจิตใจของตัวเองให้ดี เออ เราเนี่ยต้องจัดสรรปันส่วนเห็นไหม เห็นน้องแมวมายืนรอไหม งานของคุณนะมีเยอะมาก สิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังไว้อะมันค่อนข้างเยอะ คุณจะทำยังไงล่ะ คุณก็ต้องค่อยๆทำทีละอย่างให้มันเสร็จถูกไหมคะ พยายามอย่าทำพร้อมกันหลายๆอย่าง ให้ค่อยๆทยอยนะคะ ทำในส่วนนี้ให้เสร็จแล้วค่อยไปส่วนถัดไป แบบนี้จะทำให้ความสำเร็จของคุณนะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาววันจันทร์นะ ความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม ขอแค่คุณวางแผนทุกอย่างให้ดี แล้วคุณจะได้มาซึ่งความสำเร็จที่รอคอยอยู่ นะถัดมานะคะในตำแหน่งสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานช่วงนี้คุณจะมีความเอาจริงเอาจังกับเรื่องงานมากขึ้นเออดูสิเห็นไหมมันเหมือนการสั่งการมันเหมือนการแบบว่า เริ่มแบบฮึกเหิมในตัวเองแล้วว่าฉันเนี่ยจะมุ่งมั่นตั้งใจจะทำสิ่งนี้เนี่ยฉันจะเคลียร์ฉันจะจัดการปัญหาตรงนี้แล้วนะฉันจะเอาจริงเอาจังแล้วนะฉันปล่อยมานานมากแล้วนะนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานประจำนะลูกน้องบริวารคนรอบข้างนะคะหรือว่างานที่คาราคาซังอยู่ทำไม่เสร็จสักทีหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วยังไม่ได้เคลียร์สักทีในช่วงนี้จะถูกเคลียร์และคุณจะเอาจริงเอาจังกับตรงนี้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะอันนี้ขอแสดงความยินดีให้กับชาววันจันทร์ทุกท่านด้วยนะคุณสามารถทำได้และคุณเอาจริงเอาจังได้แน่นอนเออมันเป็นช่วงจังหวะที่ความสำเร็จในเรื่องงานของคุณอ่ะจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณอดทนนิดนึงนะคะมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะต้องแบบลงมือด้วยตัวเองอะค่ะแต่ว่ามิวมองว่าถ้าคุณทำและผ่านตรงนี้ไปได้อะทุกอย่างมันจะดีขึ้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณแน่นอนนะคะในส่วนของถ้าเป็นธุรกิจหรืองานประจำอะมิวก็มองว่าคุณจะจัดการลูกน้องได้อยู่หมัดมากขึ้นนะคะใครที่กำลังอยากจะขยับขยายโยกย้ายปรับเปลี่ยนเนี่ยมิวมองว่าคุณจะมีโอกาสมีช่องทางให้คุณได้ทำมันอาจจะยากสักนิดนึงแต่ว่าคุณสามารถทำได้และผ่านพ้นมันไปได้แน่นอนขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองนะคะชาววันจันทร์อ่ะโอเคอันนี้นะคะเป็นภาพรวมทั้งหมดสิบใบของชาววันจันทร์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆกันอีกรอบนะคะ นี่เลย นะ หลักๆแล้วเนี่ยมิวมองว่าเรื่องงานดีขึ้นมากๆนะคะจากที่เรารู้สึกเหนื่อยอ่อมไม่ไหวไม่อยากทำงานนะคะช่วงนี้เราจะเอาจริงเอาจังมากขึ้นจะได้รับผลงานที่ดีจะได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะถ้าเกิดใครเนี่ยมีคนที่เขาคอยให้คำแนะนำอยู่อะค่ะให้คุณเก็บคำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยมาปรับใช้แล้วคุณจะสมหวังในหน้าที่การงานของคุณเองการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากในผู้ที่มีงานประจำนะคะมันดูเหมือนกับว่าคุณรู้สึกเบื่อแต่ว่ายังโยกย้ายไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีสักเท่าไหร่แนะนำให้ประคับประคองและทำงานที่เดิมไปก่อนส่วนใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะมิวมองว่าคุณต้องเอาจริงเอาจังต้องเด็ดขาดต้องออกไปหางานเน้นเป็นงานที่มีกฎมีระเบียบที่แน่นอนชัดเจนแบบนี้จะทำให้คุณนะคะมีแรงผลักดันในการทำงานมากขึ้นนะคะใครที่กำลังอยากจะสอบบรรจุข้าราชการนะคะใครอยากจะก้าวหน้าเติบโตเลื่อนขั้นในตำแหน่งที่ตั้งใจก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จในช่วงเร็วๆนี้แล้วนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะอ่ะเรามาเปิดอีกหนึ่งสำรับกันดีกว่านะว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้กันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่สักสามใบนะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบการดูดวงของมิวนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทมาได้เลยนะ หรือว่าใครนะคะ อยากจะสนับสนุน support มิวก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็ฝากป้ายยาไปให้คนอื่นได้รับชมต่อด้วยนะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่สามใบอยากจะบอกอะไรกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ใบที่หนึ่งปุ๊บนะ เราเนี่ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆนะ ชาววันจันทร์ คุณจะต้องเด็ดขาดนะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาหรือความผิดพลาดความผิดหวัง มันจึงจะกระตุ้นคุณนะคะ ให้คุณเกิดความจริงจังมากขึ้น มิวเชื่อเลยว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะมีแนวโน้มว่าจะสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจมาสัก หนึ่งถึงสอง รอบแล้ว แต่มันเกิดข้อผิดพลาด มันอาจจะถูกยืดเยื้อระยะเวลาความสำเร็จออกมา แต่มิวมองว่า ปัญหาเนี้ยค่ะ มันช่วยกระตุ้นคุณ มันทำให้คุณมีแรงฮึกเหิมมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ ชาววันจันทร์อย่าเพิ่งท้อถอยไปก่อนนะคะ ใบถัดมาใบที่สอง ปึ๊บ อืม เห็นไหม คุณต้องดุดัน ต้องเอาจริง ต้องมีการวางแผน ต้องมีการแบบว่ากดดันตัวเองค่ะ บังคับตัวเอง มันถึงจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ในช่วงนี้ค่ะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณดูในเรื่องของสภาพจิตใจของคุณให้ดี อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรควรที่จะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เขียนเป็นแผนออกมาเลยว่าเราจะทำอันไหนก่อนหน้าหลังนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะทำได้ทุกอย่างตามลำดับขั้นตอนที่คุณวางเอาไว้นะ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง ถ้าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเมื่อไหร่แล้วก็ทุกอย่างมันอาจจะหยุดนิ่งหยุดชะงักและไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการได้นะคะ ชาววันจันทร์ อ่ะ ขอดูใบสุดท้ายหน่อย ปึ๊บ สามผ่าน หลังจากที่คุณนะคะ ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างมาแล้ว เออ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับตัวเองให้จริงจังตั้งใจมากขึ้นกับสิ่งที่คุณทำ สุดท้ายแล้วค่ะ มันจะผ่าน มันจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจเห็นไหม สามผ่านไปเลยนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย มิวอยากจะเป็นกำลังใจให้กับชาววันจันทร์นะคะ เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ว มิวอยากให้ปีนี้เป็นปีที่คุณเด็ดขาด มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เด็ดเดี่ยวนะคะ คิดอยากจะทำอะไรทำ อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อย่าสปอยตัวเองมากเกินไปว่าเฮ้ยเหนื่อยท้อไม่โอเค สภาพจิตใจไม่ไหวแล้วไม่ทำไม่ได้นะคะ คุณจะต้องเข้มแข็งแล้วคุณจะต้องผลักดันตัวเอง กดดันตัวเองบ้าง บังคับตัวเองให้ทำนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาววันจันทร์ทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มิวด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ